วันนี้หลายหน่วยงานลงพื้นที่ไปตรวจสอบข้อเท็จจริงนะครับ ปรากฏไปเจอจุดเกิดเหตุเนี่ยมีบันไดอยู่ สี่ ขั้นครับ พบว่า สาม ขั้นมันรุกพื้นที่หาดจริงก็เลยสั่งให้รื้อออก สาม ขั้นที่ว่า แต่ก็มีข้อสังเกตนะครับ ถ้าตามกฎหมายแล้วมันควรจะมีระยะห่างระหว่างพื้นที่ของบุคคลกับแนวชายหาดเนี่ยควรจะมีระยะที่เหมาะสมหรือไม่ นายอำเภอถลาง นายกเทศมนตรีตำบลป่าคลอก ตำรวจ แล้วก็เจ้าพนักงานที่ดินจังหวัดภูเก็ตเข้าไปตรวจสอบแนวเขตที่ดิน บริเวณวิลล่าที่อยู่ติดกับหาดยามูจังหวัดภูเก็ตนะครับ พบว่าเจ้าของโครงการเนี่ยเคยนำชี้เพื่อออกโฉนดแล้วครับ แต่ตอนนี้ยังเป็นเอกสารสิทธิ์นสสามกนะครับ ท่านผู้ชมครับ แนวเขตที่เคยนำชี้เนี่ยก็คือแนวบันไดครับ มีบันไดขั้นที่หนึ่งซึ่งอยู่บนสุดที่อยู่ในแนวเขตของโครงการ สังเกตนะครับ เจ้าหน้าที่ที่ใส่ชุดสีน้ำเงินยืนอยู่เป็นแถบสีเขียวๆ ตรงนั้นเนี่ยอยู่ในแนวเขตของโครงการครับ ส่วนบันไดขั้นที่สองถึงขั้นที่สี่ เราทำเป็นสีแดงๆนะครับ ที่อยู่ติดกับทราย เป็นการรุกล้ำที่สาธารณะครับ ซึ่งนายอำเภอถลางเนี่ยสั่งให้นายกเทศมนตรีแจ้งความคดีบุกรุก แล้วก็สั่งให้รื้อถอนขั้นบันไดที่รุกล้ำต่อไปครับ ท่านผู้ชมลองไปดูลักษณะทางกายภาพกันหน่อยครับ การเข้าไปที่หาดยามูเนี่ยต้องผ่านป้อมยามของโครงการก่อนนะครับ เห็นไหมครับ ตรงป้อมยามเข้าไปได้ บอกเจ้าหน้าที่ให้เปิดประตูให้เข้าไป จากนั้นก็จะเป็นทางเข้าไปยังหาดครับ ซึ่งทำเป็นซุ้มต้นไผ่นะครับ ระยะทางจากจุดนั้นไปถึงหน้าหาดประมาณ หนึ่งร้อย เมตร ซึ่งบริเวณนี้นายกเทศมนตรีบอกว่าเป็นภาระจำยอมของเจ้าของโครงการที่ต้องยอมให้บุคคลทั่วไปผ่านเข้าไปเพื่อลงหาดครับ เมื่อเดินไปสุดทางก็จะถึงชายหาดยามูนะครับ และบริเวณนั้น ก็จะเจอบันไดที่เป็นจุดเกิดเหตุ ซึ่งบันไดนั้นเชื่อมลงมายังชายหาดซึ่งเป็นจุดเกิดเหตุครับ
นายกเทศมนตรีตำบลป่าคลอกบอกว่าถนนที่เป็นซุ้มต้นไผ่ที่เป็นภาระจำยอมที่ให้คนทั่วไปใช้ออกไปยังหาดได้พอแพทย์หญิงไปใช้ทางนี้ดังนั้นจึงไม่ใช่การบุกรุกค่ะและการไปนั่งที่บันไดที่ติดกับหาดทรายก็ไม่ใช่การบุกรุกเช่นกันโดยยืนยันว่าหาดยามูเป็นพื้นที่สาธารณะที่ทุกคนเข้าไปได้
บริเวณที่เกิดเหตุก็คือเป็นบันไดที่ทาง ฝรั่งเจ้าของอาคารตรงนั้นสร้างลงไป เข้าไปในพื้นที่สาธารณะ สามขั้นบันไดแล้วก็มีอยู่หนึ่งขั้นบันไดที่อยู่ในหลักฐานนสสามกที่เป็น ของเจ้าของที่ดินตรงนั้นนะครับซึ่งในเบื้องต้นเมื่อเรา มีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นที่ดินและอำเภอถลางที่ดูแลที่สาธารณะร่วมกับทางเทศบาลเนี่ยเราก็ตกลงกันแล้วว่าเราจะไป แจ้งความดำเนินคดีข้อหาสร้างบันไดเนี่ยเข้าไปในที่สาธารณะ นะครับ
ท่านผู้ชมครับพอเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบวันนี้มันมีข้อสังเกตครับถ้าวัดระยะวัดวันนี้นะครับจากขั้นบันไดที่เห็นเป็นสีเหลืองๆวัดระยะห่างจากบันไดไปถึงทะเล มีระยะห่างสิบเมตรครับซึ่งจากการไปสอบถามชาวบ้านบอกว่าบางวันถ้าน้ำทะเลขึ้นสูงมันอาจจะขึ้นไปถึงขั้นบันไดขั้นที่หนึ่งขณะที่แนวเขตตามประกาศพื้นที่คุ้มครองสิ่งแวดล้อมจังหวัดภูเก็ตซึ่งอ้างตามประกาศของกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจะมีข้อห้ามการใช้พื้นที่นะครับกำหนดแนวถอยร่นจากหน้าหาดถึงทะเลมีระยะ สามสิบถึงห้าสิบ เมตรครับซึ่งส่วนใหญ่ต้องไม่มีการใช้ประโยชน์ครับ